ทีมนี้เอาอยู่เมื่อกี้ลองฟังแล้วก็ถูกใจมากๆครับ ก็แนะนำครับครับ ถ้าใครอยากได้เครื่องเสียงดีๆนะครับ สนใจก็มาติดต่อคุณวิลลี่ได้เลยนะครับ คุณ WillyMirage นะครับ มาลองฟังเสียงดูที่โชว์รูมได้ครับ
วันนี้มาพบกับสุดยอดลำโพง Hi-End style เครื่องบ้านในรถ Benz CLA สองร้อย ครับ กับเซตนี้ครับลำโพง ESB AUDIO ในรุ่น หนึ่งพัน Mille ครับ หนึ่งจุดหก เค ทู เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้ครับเป็นลำโพงรุ่นใหญ่จากอิตาลีครับวูฟเฟอร์เสียงกลางครับกรวยทำจาก paper cone ครับเคลือบสารกันความชื้นอย่างดีครับ ขอบ surround ครับเป็นขอบโดนัทใหญ่เลยครับ ในส่วนของโครงสร้างแม่เหล็กครับ ใหญ่บึกบึนทีเดียวครับ มาพร้อมกับ tweeter เสียงแหลมที่มีขนาด ยี่สิบห้า มิลแบบ silk dome ครับ ตอบสนองความถี่ได้สูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ เป็นลำโพงแยกชิ้น Hi-End style เครื่องบ้านจากอิตาลีครับ ส่วนคู่หลังก็จะใช้เป็นลำโพงแกนร่วมในรุ่น ESB หนึ่งจุดหก ซี ครับ จะเป็นลำโพงแกนร่วมสองทางครับจะถูกติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ มาพร้อมกับ sub มหัศจรรย์ Mercury DSP สิบจุดสี่ HD ครับ เป็น sub พร้อม Amp สี่ Channel ครับในตัวครับ และ Processor Built-in ในตัวครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวโอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับลำโพง ESB ทุกตัวครับ ก็จะถูกติดตั้งเข้าช่องเดิมที่ประตูอย่างเรียบเนียนเลยครับ ในส่วนของ sub DSP ครับ ก็จะติดตั้งซ่อนใน footwall ครับ พร้อมทำแผงครอบ sub อย่างดีครับ แล้วคันนี้ครับ เราก็จะใช้คอมพิวเตอร์ในการจูนเสียงด้วยครับ พลังเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปฟังกันครับ สักครู่เดียวครับ ครับมาทดสอบพลังเสียงลำโพง Hi-End Style เครื่องบ้าน ESB AUDIO กันหน่อยครับ
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart chose? Only time.
ครับมาฟังพลังเสียงเครื่องเคาะกันอีกสักเพลงครับ
We were searching after truth and Now they turn it into late night movies. How can I explain that it's not the same? Guess you have to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. Guess you had to be there.
โอ้โห เป็นไงครับ พลังเสียงสุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ กับสุดยอดลำโพง Hi-End จากอิตาลีครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงสุดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เอาอ่าน้องอ่า Mercedes นะครับมาติดลำโพง แล้วก็ใช้เวลาไปทั้งวันเหมือนกันนะครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็เอ่อได้ดังใจนะครับสำหรับสายเอ่อ audiophile ที่ว่าชอบเครื่องเสียงบ้านนะครับ แล้วก็อยากได้เครื่องเสียงในรถเนี่ย เอ่อที่เสียงดีแล้วก็ฟังไม่แปลกนะครับ คือเราฟังที่บ้านบางทีเราก็ชินกับเสียงในบ้านทีนี้ในรถเนี่ยเอ่อด้วยอะคูสติกกับอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่บ้านซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเอ่อผมว่าทีมนี้เอาอยู่เมื่อกี้ลองฟังแล้วก็ถูกใจมาก ๆ ครับ ก็แนะนำครับ